สวัสดีครับ ผมต้น dreamdesk นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาชวนคุยในหัวข้อของการ optimizing your digital workspace นั่นเองครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีการทำงานที่เกิดขึ้นในโลกดิจิทัลอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็การที่เรามีพื้นที่ทำงานที่เป็นระเบียบ และมีประสิทธิภาพมากเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็เป็นสิ่งที่สนับสนุนในการทำงานของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโดยในการทำงานในออนไลน์ในทุกวันนี้นะครับ การจัดระเบียบไฟล์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้คุณหาข้อมูลหรือว่าหาไฟล์นั้นได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อคุณมีไฟล์ที่เยอะผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยจัดการไฟล์ให้เป็นโฟลเดอร์นะครับหรือว่าตั้งชื่อไฟล์ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้คุณสามารถค้นหาแล้วก็เข้าถึงไฟล์ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมมี case study อันหนึ่งครับอยากจะมาชวนคุยนะครับเมื่อก่อนตอนทำคลิปแรก ๆ เลยนะผมก็ไม่ค่อยได้จัดการไฟล์หรือว่าตั้งชื่อไฟล์อะไรให้มันดูจริงจังมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าปัญหามีอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือว่าเวลาที่ผมต้องการจะมาหา footage เก่าๆหรือว่าหาโปรเจกต์อะไรเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นปัญหาของผมที่ว่าเอ๊ะอันนี้ชื่ออะไรนะ อันนี้งานอะไรนะ แล้วพอผมจะมาดูอันนี้ของงานอะไรกันแน่นะเอออันนี้มันก็เลยเป็นปัญหานะครับที่ผมอยากจะมาชวนทุกคนคุยในวันนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่หลายๆคนน่าจะเป็นนะอย่างเช่นนะครับบางทีเราเซฟไฟล์งานใช่ไหมครับถ้าเป็นพวกไฟล์ artwork กราฟิกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการที่เราตั้งแบบโอเค final final หนึ่ง final สอง final สาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าการตั้งแบบนี้มันจะทำให้เวลาที่เรามาหาย้อนหลังหรือว่าในอนาคตเราอยากจะมาเรียกใช้ไฟล์ตัวนี้นะครับมันก็จะทำให้เราหาไฟล์นี้ได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเริ่มจัดเก็บไฟล์กันนะครับยิ่งแยกโฟลเดอร์เยอะยิ่งดีนะครับคือมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าโฟลเดอร์มันเยอะจังเลยนะครับแต่ว่าความเยอะของมันนะครับมันทำให้เราเป็นระบบระเบียบแล้วก็ฝึกตัวเราได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับการที่เราจัดไฟล์เป็นระเบียบเนี่ยเขาก็จะทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมคิดว่าเราควรจะจัดระเบียบก็คืออีเมลนั่นเองครับเพราะอีเมลเนี่ยเป็นสิ่งที่มีเยอะแล้วก็มีมาบ่อยมากๆนะครับอย่างผมเนี่ยใช้อีเมลในการติดต่องานค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีอีเมลติดต่องานค่อนข้างเยอะเนี่ยทำให้เรารับส่งกันทั้งวันนะครับหรือว่าบางทีเราเขาตอบมาเราก็ต้องอ่านนะครับมาดูว่าโอเคเขาตอบอะไรเรามาบ้างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการจัดการอีเมลเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าเราควรที่จะจัดการมันนะครับถ้าใครยังนึกไม่ออกนะครับผมอยากจะให้ลองง่ายๆนะครับก็คือว่าจัดด้วยการใช้ป้ายกำกับนะครับเป็นตัวบอกไว้ว่าอันนี้เป็นของหมวดอะไรนะครับแล้วก็อันนี้อยู่ในหมวดไหนเราควรที่จะแยกอะไรให้เป็นระเบียบนะครับหรือว่าจริงๆในปัจจุบันนี้มันจะมี tools หลายอย่างนะครับที่เป็นพวก extension นะครับก็จะช่วยให้เราจัดการได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครไม่อยากที่จะไปใช้พวก tools ต่างๆของ third party นะครับมันอาจจะมีการ subscription นะครับมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเนาะก็อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยอยากใช้นะครับแต่ผมคิดว่ามันมีแบบฟรีนะครับอย่างหนึ่งก็คือป้ายกำกับครับป้ายกำกับเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตผมเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเนี่ยผมมีหัวข้อที่ค่อนข้างชัดเจนในทุกๆวัน ทุกๆเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะให้มันจัดการเจ้าตัวอีเมลเหล่านี้ให้อยู่ในป้ายที่ผมต้องการได้เลยนะสมมติว่าไฟล์เงินเดือนเราเนี่ยครับส่งมาประจำทุกเดือนนะครับแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่า pattern ของการตั้งชื่อไฟล์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเงินเดือนของเดือนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิธีการใช้ป้ายเนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่คุณสร้างป้ายขึ้นมาแล้วคุณก็ตั้งเงื่อนไขให้มันไว้ครับว่าอีเมลที่มีคำตามที่เรากำหนดนะครับให้มาอยู่ในป้ายเหล่านี้ เช่นผมจะเขียนว่าอีเมลที่มีคำว่าสลิปเงินเดือน ให้มาอยู่ในป้ายที่เขียนว่าสลิปเงินเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการจัดการได้แบบง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าใครที่มีอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นรับสมัคร intern แล้วก็จะเขียนว่าอีเมลที่มีคำว่า intern ให้ใส่ป้าย intern นะครับตามนี้ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่นี้นะครับคุณก็ทำให้อีเมลของคุณเนี่ยมีระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยการทำป้ายมันวุ่นวายพอดีว่ามีเมลหลากหลายที่มันไม่สามารถจำ pattern อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับผมมีกฎ สาม อย่างนี้นะครับที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยทำงานกับอีเมลเนี่ยได้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับชื่อว่าอ่านตอบแล้วก็จัดเก็บครับกฎ สาม ข้อเหล่านี้นะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าจะใช้ได้กับทุกคนนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยเราต้องอ่านก่อนใช่ไหมครับพอเราอ่านอีเมลเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าอีเมลนั้นคืออะไร แล้วเราต้องตอบไหมอันนี้ก็ต้องดูว่าเราจำเป็นต้องตอบหรือเราสามารถมาตอบที่หลังได้นะครับพอเราตอบเสร็จแล้วนะครับเราก็ควรที่จะจัดเก็บไฟล์ให้เป็นระบบนะครับเมื่อคุณตอบอีเมลเหล่านี้แล้วนะครับคุณก็สามารถใส่ป้ายหรือว่าใส่โฟลเดอร์อะไรที่คุณต้องการเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งครับที่อยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะครับก็คือเรื่องของการอ่านอีเมลเป็น batch เราตั้งเวลาไว้เลยครับว่าช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีเนี่ยเราจะอ่านอีเมลตอบอีเมลนะครับแล้วก็ใช้เวลาทุกอย่างในการทำอีเมลเนี่ยตอบภายใน สิบห้า นาทีนี้นะครับก็ทำให้เราเนี่ยมีโฟกัสกับงานที่เราทำอยู่ได้มากขึ้นนะครับไม่ต้องห่วงว่าโอเคเดี๋ยวเมลเข้าเราเราจะตอบเลยอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ทำให้คุณเสียเวลากับการจัดการอีเมลไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นลองทำเป็น batch ดูได้ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับจะมีเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์เพิ่มเติมด้วยนะครับที่ช่วยเพิ่ม productivity ให้เรานะครับก็คือในการทำงานของเราเนี่ยจะมี tools หลากหลายนะครับที่จะมาช่วยในการจัดการเรื่องของการ manage งานนะครับการเตือนความจำหรือว่าการ run process ในการทำงานของเราต่างๆ ได้นะครับผมมี สาม tools นะครับมาแนะนำทุกคนนะครับอย่างเช่น Notion นะครับแล้วก็ Google Calendar อีกอันหนึ่งก็คือ Trello นั่นเองครับ Notion เนี่ยผมจะใช้ในเรื่องของการเขียนสคริปต์นะครับการทำ Channel YouTube ต่างๆ ก็จะเป็นตัวช่วยในการเขียนสคริปต์ต่างๆ แล้วก็ run พวก Production Timeline Production Process ต่างๆนะครับ ต่อมาเลยก็คือ Google Calendar ครับ Google Calendar เนี่ยสำหรับผมคิดว่าดีมากๆนะ ช่วยชีวิตผมหลายอย่างมากๆเลยนะครับ เพราะว่า Google Calendar เนี่ยคอยเตือนผมนะครับว่าผมควรจะทำอะไรในเวลานี้นะครับบางทีพอทำงานมานานเราก็ลืมตัวใช่ไหมครับว่าเราจะมีเอ่อ meeting อะไรต่อไหมมีโฟกัสงานอื่นๆที่ต้องทำต่อไหมนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งครับก็คือ Trello สิ่งที่ผมใช้ในการทำงานร่วมกับทีมกราฟิกแล้วก็ทีมคอนเทนต์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่า Trello เนี่ยมันจะมีความคล้าย Notion อยู่เหมือนกันครับ แต่ว่า Trello จะมีข้อดีในเรื่องของการ feedback นะครับ การคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแยกชัดเจนกว่า Notion นะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับพวก Google Drive อะไรต่างๆ ได้ ค่อนข้าง flow นะครับ มันก็จะมีความเฉพาะเจาะจงของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลองใช้ tools ให้เหมาะสมกับการทำงานของเรานั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มปรับแต่งพื้นที่ในการทำงานในโลกออนไลน์ หรือว่าโลกดิจิตอลของเรานะครับให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมหวังว่าคำแนะนำนี้นะครับจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้ลองไปปรับใช้กันนะครับ แล้วก็น่าจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกับทุกๆคนได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ